ผมจะขอเปลี่ยนจากการดันอาวุธตอนนี้นะครับ เป็นการดันคนขึ้นแก๊งให้ครบ 20 คนก่อน ทุกคนโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเค
ได้ครับ
เพิ่งคุยกับลุงเมื่อกี้เอง
สั่งมาเลยก็ได้ครับ
นะคะ
เป็น3ฮะเติ้ลอาจารย์พี่อา
พี่แล้วก็บอสหนึ่ง
พี่ชลีฟ
แล้วก็ของบอสหนึ่ง
บอสหนึ่งเป็นเท่าไหร่วะ5
เขากินข้าวซอยกันนะทะเล
อ้าวบอสบอกให้สั่งมาเลยอะ
ก็ซอย5ไม่มีใครสั่งไงไม่ต้องสั่งนะ
พี่เอาส้มตำ
อ้าว
เออเอางั้นก็เอามาเลยไม่เป็นไร
เก็บมันไม่เยอะไงกินข้าวซอยละ
ข้าวซอย5
อันนี้ละ50,000ก็เหนื่อยแล้วตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละอนาคตไม่แน่ฮะ
มีใครเอาค่ายไหมฮะ
เขาไปคุยกันเรื่องอะไรอ่ะเรื่องกระหล่ำแน่เลยอ่ะ
ข้าวกูหายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
พักนึงอาจจะได้เงินจากบอสก็ไม่ต้องออกบีจีแล้วก็ได้นะแต่ไปตีเหรียญออกแล้วปะ
ในการแข่งขึ้นเลย
ใช่ครับมีอะไรอัปเดตป่ะ
พี่
เดี๋ยวรอบอสมันอัปเดตก่อนแล้วกันพี่ไม่ไป
ครบไหมอ่ะ
ยังฮะ
เคก็ชัดเจน
ขาดพี่ฉุก
อีก3 วันวันเกิดบอสจริงเหรอจริงเหรออีก3 วันเหรอโอเคพี่มาเตือนหนูอีกรอบด้วยนะถ้าถึงวันเกิดบอสอ่ะหนูอยากซื้อของขวัญให้บอสไว้ขอโทษตั้งแต่นานแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้จะซื้อให้เป็นของวันเกิดเลยละกัน
4 คนเลย
พี่บีจีตามมาส่งที่ด้วยเคก็ชัดเจนไม่เอาดีมาใช้แน่ดอก เอ็กตีมันต้องใช้ไงก็เข้าใจได้
มาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ทุกคนก็น่ารัก
กี่รู้ว่าหมดแล้วเนี่ยพวกเราอะ
วันนี้เหมาหมดเลยว่ะ3 ลูก
เกิดขึ้นมาเร็วมาก
สั่งให้พี่ด้วยดิได้ป่ะทันป่ะสั่งข้าวอ่ะ
ดีที่เราแบบว่า reset fight เร็วอ่ะ
ไอ้นั่นอย่างเดียวก็ได้ข้าวซอย
เราผมว่าเรากล้าใช้เวยบอสเอดีอ่ะ
ใช่ใช่
จังหวะเรา reset ก็คือเขาก็นอนกันเยอะแล้วอ่ะ
ใช่เมื่อกี้เราโดนแซนด์วิชด้วยเนาะมันจำเป็นต้องใช้อ่ะ
ใช่
หันมาทีทุกคนก็รุมมาเลยอ่ะ
สีแดงเข้าปุ๊บเหลืองเข้าต่อแล้วขาวก็ตามมาเลย
คือทุกแก๊งมันแบบจะเอาเราอย่างเดียวเลย
ใช่
ก็คือถ้าเราลงก็คือเขาก็เล่นกันชิวไง
แต่เราคนรักเยอะฮะ
อยากมาแบบเอาหมัดมาจุบหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เกินนะครับโทษที
ไม่แต่เอาตรงป้าพอรุมอย่างเงี้ยเลือกตีไม่ถูกเลยอะแบบเพื่อนก็จับคู่คนนี้ใช่ว่ากูจะตีไปโดนเพื่อนไปว่าอะไรเงี้ยไม้ก็กลัวจะชี้หัว
ไม่แต่ว่าไอ้ไม้อะมันต้องตัดสินใจเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนหันหลังอะเราตีได้หมายถึงว่ามันชี้ได้มันมีโอกาสชี้แหละแต่ว่าเลือกจังหวะดีครับผมว่ามันได้อยู่ เอ่อ
ขาดใครบ้างเนี่ย เดนิสปะเดี๋ยว
แต่ถ้าสลีปตีหลังเพื่อนแล้วเพื่อนโดนขี้เพื่อนไม่โกรธหรอก
ใช่แต่ถ้าเกิดเข้าข้างหน้า
แต่ถ้าเข้าข้างหน้าเพื่อนโกรธ
หนูเห็นใคร
สุดท้ายไม่มีใครโกรธกันหรอกครับเพราะว่ามันพลาดได้ในไฟอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ตีหัวน้องวันแรกว่ะ แล้วคนที่โชคดีก็เป็นรีไอ สงสารเลยสัส ร้องเลยพี่ลอนเรียบร้อย
เดี๋ยวนะแล้ว
ไม่แต่มันหน่วงนั่นแหละ
ไอ้เต้นแบลลงแบลข้าว
ใช้ไปน้อยอยู่นะ รอบเมื่อกี้ใช้น้อยกว่าตอนรอบ3 ทุ่มอีก
กำลังสอยพี่ขอบเลยอะพี่ล้นมาขัดขวางหนูได้ยังไง
ใครวะเนี่ยพี่โจด้วยปะ
ตัวมันเอาไม้ฟาดหนูไง
พี่ผมต่อยบอยเคสเลยนะ
เรียบร้อยลืมไปว่าหนูใช้สนับไอ้สัส
แต่จริงๆไอ้จังหวะฟาดไปแล้วมันบูทหนีได้นะพี่
กดอะไรอ่ะ
เหมือนเพื่อนเลยพี่อารมณ์
อ้าวเหรอ
ใช่ก็คือเพื่อนไปใส่ศัตรูไง
ใช่
หันเมาส์ ทำมือคลิกขวาแล้วก็ spacebar หันเมาส์พอกด
สมมติว่า
ตีไปใช่ไหม
เราจะตีศัตรูใช่ป่ะแล้วมันพลาดไปหาเพื่อนพี่ก็แค่ boost กลับมา
อืม
มันเทคนิคเดียวกันคือคลิกขวา spacebar มันจะกลับมาที่ตัวเก่า
อืมอืม
บัตรก็เหมือนกัน
เดี๋ยว reflex ต้องเร็วหน่อย
เดี๋ยวนะไอ้ มันอยู่ไหนกันเนี่ย
มาเอาข้าวก่อนไหมฮะ
วันที่19วันเกิดบอสครับ ได้ครับ เตือนหนูด้วยนะครับทุกคนแชทต้องเตือนนะ เพราะวันเกิดสลีปตัวยังลืม
เลขอะไรครับ
กระเป๋า
สลีปตายไงเมื่อกี้
193ครับ
โดนอโนต่อยครับ
65ครับ
คือหนูก็ไม่กล้าตีเข้าใจป่ะหนูกลัวโดนอโนคีแล้วหนูกลัวโดนแบบตีโดนพี่อโนอะเข้าใจป่ะหนูก็ไม่กล้าไง
1 1 9
แล้วเดี๋ยวแบบจะโดนแบบขำอีกว่าตีเพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็กลัวดี
เฮ้ยกระเป๋าอะไรนะ
หนึ่ง หนึ่งเก้า 1 193ฮะ
193
พี่ชลิป
โอ้ยเชี่ยเอาคืนมาเอาคืนมา
40,000
เอาแล้ว
แล้วจะคืนเท่าไหร่วะเนี่ย
คืนมาหมดนั่นน่ะ47,000
ฮะมันมี41,000ฮะ
อะ40,700
อ๋อ
เอ้ยคืน40,300ก็ได้
เลขอะไรฮะ
65
มาครับ คนยังหิวข้าวเนาะ
อ่ะพี่โอนคืนละ
เอ้ย
65 65ไอเติ้ลบิดเงินกูเหรอ
ยังฮะยัง
เล่นกระเป๋า119
ก็ถือว่าจ่ายไปแล้วนะ400เมื่อกี้บอสมี47,700
ครบแล้วใช่ปะ
กระเป๋า193ฮะ ของใครของพี่ชลิป
ของสลีปกระเป๋า
193
69เราเป๋าอะไร
193ฮะ
ให้แล้วนะ
เหลือใครมาพี่
ให้แล้วนะ
อ้าวหลอดข้าวหาย
เหมือนต้น เหมือนต้นเดินทำโทษเลย
อ้าวเหรียญลิ้นแล้วเหรียญลิ้นแล้วข้าวไม่ขึ้น
โอเคครับครบแล้ว
นั่งลงแล้วดูดนิ้วทำโทษเลยนี้
ไม่คือข้าวจะไม่ขึ้นแต่ตอนนี้พี่
ไอเติ้ลไม่นอนได้ไหม
ข้าวติดมืออยู่แล้ว
แต่มันก็ค้างแล้ว
ขยับไม่ได้เลย
เรียบร้อย
อุ้มป่ะ
มึงไอ้นี่เปล่ามึงกินตอนคลิปหรือเปล่า
ใช่ฮะ
ตอนคลิปก็ตม
ข้าวก็หายฟรีดิ
ตมข้าวหายฟรี
ใช่ข้าวหายฟรี
ไปแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวคุยก่อนก็ได้ครับคือตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปคุยกับ
ได้ค่ะ
คุณคินของเจเนซิสเรื่องของลูคัสนะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลให้คนในแก๊งทราบก่อนมันจะได้รู้กันทุกคนคือตอนแรกอะเขาเรียกเงินลูคัส200,000บวกกับเหรียญ แก๊งอีก10เหรียญ ในการที่ลูคัสจะสามารถออกจากเจเนซิสได้เขาเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าแบบมันเยอะเกิน ก็เลยจะขอลดเขาเป็นแบบ อาจจะแบบ แค่5เหรียญในการตีออกกับเงินอีก นิดนึงอะไรเงี้ยสัก100,000หรือไม่ก็40,000อะไรประมาณเนี้ยครับเดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดูว่าเขา โอเคกับข้อเสนอไหน แต่เป็นการไปเจรจาแหละ คือเราไม่ได้กะจะไปหาเรื่องหรือว่าจะอะไรนะคือเราก็ไปบอกเจตจำนงของเราว่าเราอยากได้ลูคัสเข้าแก๊ง แล้วก็ทีเนี้ยเรื่องต่อไปคือ ผมจะขอเปลี่ยนจากการดันอาวุธตอนนี้นะครับเป็นการดันคนขึ้นแก๊งให้ครบ20คนก่อนทุกคนโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเค
ได้ครับ
เพิ่งคุยกับลุงเมื่อกี้เอง
งั้นต้องฟาร์มเงินครับ
ของตีเหรียญมีอะไรบ้างวะ
แบ็ค5ครับโก1 stone 10แล้วก็เช็คเงินดำ แล้วก็อะไรกัน copper กับ steel ครับ
copper steel copper ได้จากการขุดแร่ steel ได้จากการ จีถูกไหม
ใช่ใช่
ใครอยากเป็นหัวหน้างานขาวครับ
ให้ PDR นะ
ได้
ขาวฟิตสุดอะเดนิสก็ฟิตนะเรียก็ได้นะ
อย่าผมเลยดีกว่า
ไม่เกี่ยวกับฟิตเนี่ยไม่เกี่ยวกับฟิต
ไม่มันต้องคุมคนได้อะ
โอเคครับเรียได้
เรียไหวไหม
เรียวว่าละกันข่าวว่ะ
ไหวค่ะไหว
จะมีข่าว
ก็
เอาอะไร
เดี๋ยวจะฝากรีอางั้นตอนนี้ผมขอแต่งตั้งให้รีอาขึ้นมาเป็นแบบหัวหน้างานขาวก่อนชั่วคราวก่อนละกัน
เอาวะ
ดีไหม
ดีครับดีเห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับ
ก็ช่วงเวลา3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่งอะไรเงี้ยตามที่ผมบอกครับว่ามันเป็นช่วงเวลาของแก๊งก็เดี๋ยวจะให้ ดีอาร์ลองไปคำนวณทรัพยากรที่จะใช้กันในการตีเหรียญ
เอามา200พอ
ตอนนี้เรามีเหรียญ
ไปทันแล้ว
พี่อยู่มาแชทช่วงเราสุดบอกใครมาถูกเราจะตีเบอร์อะไร
เดี๋ยวนะเอ้ยอย่าเพิ่งคำนวณดีกว่าคือรู้ไว้ว่ามีทรัพยากรอะไรที่ต้องใช้บ้างก็พาแก๊งเราอ่ะคนที่อยู่ในเมืองตอนนั้นคนที่ไม่ได้ติด OC ข้างนอกพาไปทำด้วยกัน หรือว่าบางวันอาจจะแบบไป ตกปลาด้วยกันยกแก๊งเป็นเอ็กซ์ต้าเป็นเงินเข้าแก๊งอีกทีหนึ่งผมว่าก็ดีเหมือนกันนะทุกคนว่าไง
ได้ครับ
ถ้าเราให้คนส่ง
แต่ตอนนี้ผมว่าตกปลาไม่เหมาะบอสคนเยอะเกินอะบอสหน่วงชิบหาย
บางที
เอางี้ไหมครับถ้าเรื่องไอ้เรื่องที่วันไหนจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาไปว่าไม่เกินบ่ายสองของวันนะให้ทุกคน ไปลงข้อมูลแบบว่าคนลาให้ครบก่อนบ่ายสองแล้วลีอาจจะได้แบบกำหนดว่าวันนี้เราควรทำอะไรดีดีไหมคะ
ได้ไม่ก็กำหนดวันไว้ก็ได้จันทร์ถึงศุกร์เลย
นะถ้าหลังบ่าย
มีลาด่วน
ก่อนบ่ายสองอะ
บ่ายสามก็ได้อะ
มันควรก่อน
สี่ห้าโมง
6 โมงก่อน6 โมงก่อนรี
โอเคโอเคเพราะถ้าทำงานจริงๆก็จะเป็นช่วงค่ำช่วงดึกใช่ไหมล่ะถ้าไปทำด้วยกัน
หลัง airdrop
โอเค
หลัง airdrop ถึงทีหนึ่ง
ใช่ก็อยากให้ทุกคนรู้นะครับว่ามันเป็นแบบ
มันคือหนูบอกแล้วหนูไม่อยากแบบรับผิดชอบแบบเยอะขนาดนั้นเว้ยแล้วหนูก็ไม่ค่อยว่างแล้วหลังๆอะไรเงี้ยหนูเข้ามาดึกด้วย
เรายังอยากเป็นที่หนึ่งอยู่นะ
เดี๋ยว
มีใครรู้สึกว่าแบบ มันหนักเกินไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าอยากแบบไปทำอย่างอื่นหรือเล่นชิวๆอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ก็ถ้าฟาร์มสัก 4-5 รอบก็ไม่มีปัญหาแล้วบอสไร ตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนมันก็น่าจะสัก3 รอบมั้งบอส
ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับอาจจะต้องขอแรงทุกคนกลับมาช่วยกันโถมเหมือนเดิมเพราะว่าตอนเนี้ย เราจะดันคนให้ขึ้นเต็มสล็อตแล้วก็ เราจะ ดันอาวุธให้กับคนที่เดี๋ยวบอสจะเป็นคนเลือกว่าจะดันให้ใครต่อโอเคไหม
เปิดเสียงได้ไหม
เปิดอยู่นะ
บอกครับว่าสมมติคนที่ไม่ว่างมาวันนั้นก็คือให้ส่งของแทนใช่ไหมครับ
ไม่ว่างมาวันนั้นก็ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของทรัพยากรอ่ะช่วงเวลาแกงก็ตอนนี้ก็ตัดออกไปก่อนก็ได้ครับ แต่ไม่ใช่แบบพอตัดออกไปแล้วคือคนแม่งแบบไม่ว่างกันทุกวันอะไรอย่างงี้นะ
ว่าจะเป็นแบบนั้นไง
หนูว่าถ้าใครไม่มาก็ให้ส่งของแทนก็ได้นะคะแต่แบบอาจจะแบบไม่เยอะมากอะไรเงี้ย
เสนอครับยังไงก็ได้ถ้าสมมุติแบบว่าไม่ว่างจะทำก่อนก็ได้ครับ
ได้ก็เอางี้ละกันให้เรียเป็นคนจัดการว่าถ้าสมมติว่ารอบแบบเพื่อนไปทำรอบนั้นได้เท่าไหร่ก็ให้คนที่ไม่มาส่งย้อนหลังก็ได้ครับตาม
หนูว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะทำคนเดียวมันจะเปื่อยปะเอางี้ดีไหมครับถ้าวันนั้นคนไหนที่ไม่ว่างคนที่อยู่ต้อง ทำในส่วนของเขาเพิ่ม
ก็เราก็กำหนดเลยว่าวันนี้คนละ150แท่งวันนี้คนละ100แท่งอะไรก็ว่าไป
ก็ดีนะ
ผมว่ากำหนดไว้เลยดีกว่า
เพราะว่าหนูว่ามันไม่หนักไปด้วยเพราะว่าคนที่อยู่มันก็สมมติถ้าวันนี้สมมติว่าเออพรุ่งนี้เติ้ลกับยิงฉุบไม่ว่างใช่ป่ะคะก็ทำเพิ่มในส่วนของเติ้ลกับยิงฉุบไปแล้วหารกันมันก็ไม่ได้เยอะอะ
ทุกคนโอเคไหมถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ
โอเคครับ
มันก็ดีนะ
โอเคไม่ติด
แล้วก็คนที่หายไปจะได้ไม่หายไปตลอดเพราะว่าถ้าเกิดหายไปเขาจะรู้ว่ามันเป็นภาระของเพื่อนถูกไหม
ใช่
ก็ตามนั้นก็ได้ครับ งั้นแผนของเราก็คือจะดันคนให้ครบ20คนก่อนเนาะแล้วก็เรื่องอาวุธก็เดี๋ยวเป็นค่อยมาตีต่อให้อาตือคือตอนนี้ผมใช้ของส่วนตัวในตู้ผมไปค่อนข้างเยอะมาก
กล่องเหลือไหมบอส
ๆกล่องตีอาวุธเหรอ
ไม่กล่องที่ได้กล่องที่ซื้อมา
เหลือครับเหลือ50
โอเค
ก็
ดวงดีนะเดนิส
เออเดี๋ยวนี้มันดวงดีไง
เดี๋ยวซึมเดี๋ยวซึม
นี่คือเปิดเสียงได้ไหมครับ
เปิดได้ครับ
นี่
ไม่ได้บอกให้ปิดนะ
บอกนะยิ่งชุบปิดมาตลอดแล้ว
ไม่ปิดไม่ปิด
โอ้ถ้าเกิดมึงถามตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วไหม
ไม่จะจบแล้ว
แค่นี้ครับ แล้วก็ตอนนี้ใครแยกย้ายไปทำอะไรก็ได้ครับ ใครจะไปคุย งั้นเดี๋ยวผมเลือกคนไปกับผมก็ได้ ลุงแล้วก็ โอเลี้ยงพี่โจไปกับผมไหมคุยกับเจเนซิส
ครับ
เขาจะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย
ก็ถ้าเกิดไม่ปลอดภัยก็ช่วยเอาคืนด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้โห
ไม่เรา
ไม่ทันแล้ว
มีสี่คนก็ไหว
เราไม่ไปกันหมดนะ
ไม่อย่าไปกันหมดเลยเราไม่ได้ไปคุยแบบหาเรื่องเขาไงไปคุยแบบเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะเก่ง
ลุงสู้ๆนะลุงอย่า
อันนี้ไปที่ไหนกันนะบอส
เดี๋ยวไปบางนา
หรือว่าจะไปกับคุณหมอโรเซนไหมวอร์โซน
บอส เหล็กวันนี้ให้เอารวมไว้ใครเรียเลยไหม
รวมไว้กับใครลีอาก็ได้ครับ
โอเคเหล็กวันเนี้ยใครทำมาแล้วเอามารวมกับเรียนะ
ไปเดบิวต์เลยไหม
ก็ผมอยู่ที่ตู้อ่ะ
แค่ลูกค้า
เออนั่นแหละ